สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News แบบนี้นะคะ กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามีหัวข้อเราคือจุลชีพเพื่อนรัก นี่วันนี้นะคะ เรามีหัวข้อที่ใครๆก็อยากจะมีเพื่อนรักอยู่กับเรานานๆ แบบจริงๆ รักเราจริงๆนะคะ ในทุกยาม แต่นี่คืออะไรกันคะ จุลชีพเพื่อนรัก ต้องหาความหมายแล้วล่ะค่ะว่าทำไมดรยุ้ยเขานำจุลชีพมาเป็นเพื่อนรัก มันหมายความว่ายังไงกันคะดรคะ
ตามหัวข้อเลยพี่
ตามหัวข้อเลยเขาเป็นเพื่อนรักเราได้เหรอคะ
ก็คือ พี่เปิ้ลเขาเป็นคนที่เหมือนเขาเคยพูดว่าเขาอยากมีเพื่อนอยู่กับเขาตลอดเวลาค่ะ
ใช่
คือเขาเป็นแบบ
เพื่อนที่จริงๆอ่ะ เพื่อนที่รักจริงๆ
ที่รักพี่ใช่ไหม
อืม อยู่กับเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มีแล้ว
มีแล้ว
อยู่ในตัวพี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าพี่เปิ้ลเขาเหงาถ้าพี่ถ้าพี่รู้สึกเหงาใช่ป่ะ พี่ก็เอามือไปลูบลำไส้ลำไส้พี่ แล้วพี่ก็คุยกับเพื่อนพี่ไป
ว่า
อืมคุยไป
Hello how are you อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> คุยไปคุยไป
จุลชีพในลำไส้ค่ะ
ใช่ มีอยู่ตั้งหนึ่งร้อยล้านล้านตัวค่ะ พี่ก็จะไม่เหงาอีกต่อไป
โอ้โห เยอะเลยนะคะ ไปคุยกับเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม ก็คุยทุกวันอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องไปแบบ
อ๋อ อ๋อค่ะ
<laughs>
ก็จริงอะนะคะ คุณผู้ชมคะ แต่จุลชีพเนี่ย เพื่อนรักของเราเนี่ย ต้องมีดีกว่าที่เอาไว้ลูบคลำหรือพูดคุยเฉยๆนะคะ ทีนี้ เอ่อ ดรยุ้ยต้องเป็นผู้เฉลยอีกละค่ะ ว่าความสำคัญของเขาที่เขาอยู่กับเรา แล้วเราทำไมเรารักเขา แล้วทำไมเขารักเราค่ะ
พี่คุยเขายังวันนี้
ฮัลโหลแล้ว แต่เช้าฮัลโหลจ้ะ
อ่าดีมาก <laughs>
<laughs> เฉพาะตัวดีนะ ตัวไม่ดีเราไม่ค่อยอยากคบเขาค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงเรื่องจุลชีพเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จะพูดถึงตัวดีแหละ
ค่ะค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราตัวไม่ดีเยอะกว่า เมื่อพี่ผายลมแล้วเหม็น แปลว่าตัวไม่ดีเยอะกว่า
ว้าย
จุลชีพจำนวนหนึ่งร้อยล้านล้านตัวในลำไส้ของเราค่ะ เป็นตัวกำหนดสุขภาพของมนุษย์ในหลายแง่มุมค่ะ แล้วก็ถูกตั้งชื่อวิชาการนี้ว่าเป็นสาขาใหม่ด้านสุขภาพมีชื่อว่า ฟาร์มาไบโอติกค่ะ หรือเภสัชจุลชีพ ซึ่งเป็นการศึกษาการใช้โปรไบโอติก หรือว่าจุลชีพมีชีวิตในฐานะสารที่มีฤทธิ์ในทางยาจากธรรมชาติค่ะ ในการรักษาและป้องกันโรคต่างๆ รวมถึงการยืดอายุขัยของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์พบว่าจุลชีพที่มีประโยชน์ในร่างกายอ่ะ เราสามารถผลิตสารธรรมชาติที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
อือหือค่ะ นับไม่ถ้วน เสริมจากดรนะคะ คือที่ไทยทำเรามีจุลชีพแบบ แบบของ Pharma Biotic ถึง สาม สูตรด้วยกันค่ะ คือ Bovis Bovis บี บี และ Bovis ไอ เอ็ม ให้คุณผู้ชมได้เลือกตามความต้องการเลยค่ะ เนื่องจากจุลชีพเนี่ยแต่ละสายพันธุ์ก็เก่งกาจกันไปคนละด้านนะคะ แต่ทุกชนิดจะช่วยดูแลลำไส้ของเราทำให้ไม่แปรปรวน ทีนี้ต้องถามดรยุ้ยค่ะว่าเราจะเริ่มดูแลตัวเองจากสูตรไหนก่อนดีคะ
เราเริ่มจากสูตรโบวิสค่ะ เพราะว่าโบวิสเริ่มจากว่าโบวิสประกอบด้วย Bifidobacterium
ขออนุญาตนะคะ
longum บี บี ห้าสามหกค่ะ
ขอขอขออนุญาตขออนุญาต
จากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ จะได้เห็นกันว่า
ปกติเราจะมี lactobacilli กับ bifido อันนี้เป็น Bifidobacterium longum บี บี ห้าสามหก แต่ในสูตรก็มีแลคโตอยู่ตามสัดส่วนในลำไส้เราแหละ อันนี้เป็นสัดส่วนสายพันธุ์ที่มีความคงตัวสูงค่ะ บี บี ห้าสามหก คือสิทธิบัตรของเขา พอรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ยังคงมีปริมาณจุลชีพที่มีชีวิตจำนวนมากที่ตรวจพบในลำไส้ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยพอเรากินไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปวัดในอุจจาระว่าจากที่เรากินกับที่อยู่ในอุจจาระอ่ะมันรับได้ไหมว่ามันยังคงปริมาณมากและยังแข็งแรงมีชีวิตอยู่ค่ะ ในเรื่องของการกระตุ้นภูมิต้านทานค่ะมีงานวิจัยแบบที่ดีมากๆ ช่วยอาการภูมิแพ้ลดอาการอักเสบ แล้วก็ปรับสมดุลคอเลสเตอรอล
ปรับสมดุลคอเลสเตอรอลด้วยนะคะโอ้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณยุ้ยแนะนำโบวิสในกรณีไหนบ้างอะคะค่ะ
ก็ในกรณีที่ผู้มาแบบมาหาเรามีอาการลำไส้แปรปรวนนะหรือว่า seb derm seborrheic dermatitis เป็นการอักเสบของต่อมไขมันที่แบบที่หน้าเรามันจะเป็นอาจจะเป็นรูปตัวทีอะไรเงี้ยที่นู่นที่นี่เป็นผื่นๆนะคะ แล้วก็กลุ่มภูมิแพ้ กลุ่มแพ้ภูมิ กลุ่มที่ใช้ยาปฏิชีวนะบ่อยๆ หรือว่ากลุ่มที่ไปโดนการจ่ายยาปฏิชีวนะรักษาสิว ซึ่งจ่ายกันเป็นเดือนอย่างเงี้ยยูก็เอามาใช้จุลชีพแทนค่ะ นอกจากนี้ยูก็จ่ายในคนไข้ที่ท้องเสียค่ะ แล้วก็จ่ายในคนไข้โรคกระเพาะ เพราะว่ามีงานวิจัยว่าจุลชีพตัวดีไบฟิโดแบคทีเรียมเนี่ยไปฆ่าเชื้อ H. pylori ที่เป็นสาเหตุของการเกิดแผลในกระเพาะได้ด้วย แล้วก็จ่ายในสิวผื่นในวัยผู้ใหญ่ที่เกิน ยี่สิบ แล้วยังเป็นสิวและไม่หายขาด
อือหือ อันนี้ก็คือใครเป็นแล้วก็จะรู้สึกเลยว่าทั้งปวดด้วยอาเจียนด้วยในบางคนนะคะ คือมีเลือดออกใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้อันนี้ตัวโบวิสช่วยได้นะคะ ทีนี้ยังเหลืออีกสองสูตรค่ะ สูตรต่อไปเป็นสูตรโบวิส บี บี นะ เพิ่ม บี บี ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามาจากบริษัทโมรินากะประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน นั่นเราพูดถึงตัวนี้ด้วยเลยค่ะ
ค่ะโบวิส บี บี เนี่ยเหมาะกับคน
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาต
อยากผอมอยากสวยค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยเรื่องความผอมแล้วก็เรื่องความสวย โบวิส บี บี เนี่ยมาจาก Bifidobacterium breve สายพันธุ์ บี สาม เป็นสายพันธุ์สิทธิบัตรของโมรินากะเหมือนกันค่ะ เป็นจุลชีพตัวดีที่มีคุณสมบัติเฉพาะ แล้วก็มีงานวิจัยจากโมรินากะว่าคุณสมบัติเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเผาผลาญต่ำค่ะ ทำให้เกิดโรคอ้วนลงพุงหรือ metabolic syndrome แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวพรรณ ทำให้คนที่กินโบวิส บี บี เนี่ยผอมลง ไขมันและน้ำตาลในเลือดลดลง แล้วก็ผิวพรรณสวยงาม แล้วก็ชุ่มน้ำมากขึ้น
โอ้โหทั้งผอมทั้งสวยนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ Pharma Biotic ฉบับผอมสวย งานวิจัยที่คุณยุ้ยนำมาให้ดูก็ดูดีมาก ๆ เลย แต่อยากให้คุณยุ้ยเล่าถึงงานวิจัยของ Bifidobacterium breve breve สายพันธุ์ บี สาม จากบริษัทโมรินากะประเทศญี่ปุ่น ให้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยเถอะค่ะ
ก็มีงานวิจัยของ B. breve สายพันธุ์ บี สาม ค่ะ ในหนูทดลองที่ถูกทำให้อ้วนค่ะ แล้วก็แบ่งหนูเป็นสองกลุ่ม พอหนูถูกทำให้อ้วนแล้วมันแบ่งหนูเป็นสองกลุ่ม ก็เป็นหนูสายพันธุ์ของเขาเรียกว่าสายพันธุ์อ้วนลงพุง เป็นสายพันธุ์ที่ยุ้ยเอามาวิจัยเบาหวานของยุ้ยด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Bioscience Biotechnical ปี สองพันสิบ ค่ะ เป็นการทดลองที่ใช้ระยะเวลา สี่ถึงแปด สัปดาห์ คือ หนึ่งถึงสอง เดือน ผลการทดลองปรากฏว่าหนูอ้วนนะคะ หนูอ้วนลงพุงเนี่ย มีไขมันในช่องท้องลดลง คอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ลดลง น้ำตาลในเลือดแล้วก็อินซูลินลดลง เทียบกับหนูอ้วนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งได้กินแต่ยาหลอกค่ะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยในมนุษย์ด้วยพี่
นะคะ คือโบวิสที่ดรยุ้ยพูดไปแล้วนะคะ คือสำหรับลำไส้แปรปรวนตัวนี้ค่ะ อันนี้ตัวนี้นะคะสำหรับลำไส้แปรปรวน ท้องเสีย ท้องผูก ภูมิแพ้ แพ้ภูมิตัวเอง และตัวโบวิสบีบีนี่ค่ะโบวิสบีบีก็สำหรับคนที่ต้องการผอมสวยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันมานี้สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังงานวิจัยกันต่ออย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าเรายังเหลือตัว บี บี Bovis อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip จุลชีพในลำไส้เป็นตัวกำหนดสุขภาพของมนุษย์ในหลากหลายแง่มุม และได้ถูกตั้งชื่อวิชาการนี้ว่า ฟาร์มาไบโอติก หรือเภสัชจุลชีพ ซึ่งจะเป็นการศึกษาการใช้จุลชีพมีชีวิตในฐานะสารมีฤทธิ์ในทางยาจากธรรมชาติ ในการรักษาและป้องกันโรคต่างๆ รวมถึงการยืดอายุขัยของมนุษย์